พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อานุภาพแห่งการสวดมนต์คุ้มครองป้องกันเภทภัยทุกชนิดได้จริงหรือ สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้กล่าวไว้ว่า อาตมาได้เห็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยตัวอาตมาเอง ในสมัยที่อาตมาได้ออกเดินธุดงค์ไปในป่าเป็นเวลา 15 ปี โดยอาศัยอยู่ในเขตดงพญาไฟ ซึ่งเป็นเขตที่อยู่ใกล้ชายแดนของประเทศเขมร ในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถา และเล่นคุณไสยกันอยู่มากมาย ในอาณาบริเวณชายแดนแห่งประเทศสยามในตอนนั้น อาตมาได้เดินธุดงค์เพียงลำพัง ในช่วงนั้นอาตมามิได้ศึกษาในพระเวทอาคมใดเลย นอกจากคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งหมายความว่า ข้าพเจ้าขอยึดมั่นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่ง พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อาตมาไปที่แห่งหนตำบลใด ก็จะกล่าวเพียงคำนี้ตลอดเวลา ของจิตใจอันเป็นที่พึ่งของอาตมา อาตมาเดินเข้าไปสู่หมู่บ้านชายแดนแห่งประเทศสยาม ในดงพญาไฟขนาดนั้น ในหมู่บ้านมีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงเล็กน้อย อาตมาจึงปักกลดอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน มีชาวบ้านนำอาหารมาถวาย ตามกำลังที่เขาจะพอทำได้ เมื่อเห็นมีพระภิกษุมาปักกลดในที่แห่งนั้น อาตมาอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาหลายปี และณที่แห่งนั้น อาตมาจึงได้พบคุณวิเศษแห่งการสวดมนต์ มีชาวบ้านผู้หนึ่งได้เข้ามาสนทนากับอาตมาหลังจากได้ถวายอาหารแล้ว ชาวบ้านผู้นั้นอาตมาทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนายผล นายผลได้เล่าให้อาตมาฟังว่า เขาเป็นผู้ฝึกฝนเวทมนต์คาถาอาคม เล่าเรียนจนมีญาณแก่กล้า และมักทดสอบเวทมนต์คาถาอาคมแก่พระภิกษุที่เดินทางมาปักกลดณบริเวณนี้เป็นประจำ เขาได้เล่าให้อาตมาฟังว่า เขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายอาตมาทุกคืน แต่ไม่ได้หวังทำร้ายเป็นบาปเป็นกรรมถึงตาย เพียงแต่ต้องการทดสอบดูว่า พระภิกษุรูปนั้นจะมีวิชาอาคมแก่กล้าสามารถที่จะต่อสู้กับคุณไสยที่เขาส่งไปได้หรือไม่ นายผลก็ได้ทำคุณไสยใส่อาตมาถึง7 วันเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยควายธนู หรือหนังควาย หรือตะขาบ ตลอดจนภูตพรายเข้ามาทำร้ายอาตมา แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ปล่อยออกมาก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายอาตมาได้เลย วันนี้จึงได้มากราบเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนวิชาความรู้กับอาตมา อาตมาจึงบอกว่า ตัวอาตมาเองไม่ได้ศึกษาพระเวทมนต์คาถาหรือคุณไสยใดๆเลย นายผลก็ไม่ยอมเชื่อ หาว่าอาตมาโกหก ถ้าหากไม่มีของดีแล้ว แล้วไฉนอำนาจคุณไสยมนต์ดำที่เขาส่งมา จึงกลับมาหาเขาซึ่งเป็นผู้กระทำและไม่สามารถทำร้ายอาตมาได้ อาตมาก็พยายามชี้แจงให้เขารู้ อาตมาไม่มีวิชาเหล่านั้นจริงๆ ทำให้นายผลสงสัยยิ่งนักว่าเหตุใดอาตมาจึงไม่ได้รับภัยอันตรายจากอำนาจเวทคุณไสยมนต์ดำที่เขาส่งมาทำ อาตมาได้บอกแก่เขาว่า เมื่ออาตมาจะนอน อาตมาก็สวดแต่คำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว จึงได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และอาตมาก็จำวัดนอนเป็นปกติ นายผลเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงบอกแก่อาตมาว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ก็เช่นนั้นข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านในวันนี้ ก่อนที่ท่านจะจำวัด จงหยุดสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ ข้าพเจ้าต้องการพิสูจน์ว่า การสวดมนต์ของท่านเช่นนี้ จะเป็นเกราะคุ้มครองท่าน หรือเป็นเพราะอำนาจพระเวทคาถาในภูตผีปีศาจของข้าพเจ้าเสื่อมกันแน่ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอาจารย์อย่างเด็ดขาด เพียงแต่ต้องการที่จะทดสอบให้ความรู้แจ้งเห็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้น อาตมาก็ตกลงรับปากแก่นายผลว่า คืนนี้จะไม่ทำการสวดมนต์ นายผลจึงได้ลากลับไป ครั้นถึงเวลาพลบค่ำ อาตมาก็นอนโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้ปฏิบัติเป็นปกติ เมื่ออาตมานอนหลับไป อาตมารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่าอาตมาได้ยินเสียงกุกกุกกักกักจะขึ้นมา จึงได้จุดเทียนและได้พบตะขาบตัวใหญ่ยาวเท่าขาของอาตมากำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้ตัวของอาตมามาก อาตมารู้สึกตกใจถึงกับหน้าถอดสี และด้วยสัญชาตญาณจึงกล่าวคำสวดมนต์พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ด้วยจิตที่ยึดมั่นในพระพุทธองค์ เป็นที่พึ่งเวลานานเท่าใดไม่ทราบได้ เสียงกุกกุกกักกักและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไป จากนั้นอาตมาจึงจำวัดนอนเป็นปกติ ในวันรุ่งขึ้น นายผลก็มาหาอาตมา และได้กล่าวว่า เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าได้ปล่อยตะขาบเข้ามาในกฎที่ท่านพำนักอยู่ อาตมาบอกว่า อาตมาได้ตื่นและตกใจ จึงได้สวดภาวนา ตะขาบตัวนั้นก็อันตรธานหายไป นายผลจึงยกมือพนมขึ้น แล้วกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่า อำนาจเวทมนต์คาถาและคุณไสยใดๆของข้าพเจ้า มิอาจทำร้ายท่านได้ ก็เพราะอำนาจแก่การสวดมนต์ภาวนาของท่าน เป็นเกราะคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆได้ ที่อาตมาได้เล่าให้ท่านทั้งหลายในที่นี้ฟัง ก็เพื่อเป็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ว่า เหล่าพรหมเทพได้มาฟังการสวดมนต์จริง ดังที่อาตมาได้เทศไว้ เพราะถ้าไม่ใช่เหล่าพรหมเทพแล้ว ก็คงไม่สามารถจะขับไล่สิ่งที่เกิดขึ้นจากอำนาจคุณไสยที่นายผลส่งมาเล่นงานอาตมาได้อย่างแน่นอน ท่านเจ้าพระยาและอุบาสกอุบาสิกาในที่นั้น เมื่อได้ฟังคำเทศนาแล้วต่างก็ยกมือขึ้นสาธุว่า อานิสงส์ของการสวดมนต์ช่างมีคุณค่าสูงยิ่งนัก แหล่งที่มาเรื่องนี้มาจากหนังสืออมตะธรรมสมเด็จโต
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่